สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งนะคะ สวัสดี FC ผู้ติดตาม สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับวันนิสามิวสิคค่ะ วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มารีวิวมิกเซอร์รุ่นนี้นะคะ เป็นของ TADA Fancy 6 นะคะ รุ่นนี้เลยนะคะพี่ใครที่มองหามิกเซอร์เล็กๆกระทัดรัดไว้ใช้งานนะคะ ไว้ร้องคาราโอเกะในบ้านนะคะ หรือว่างานกลางแจ้งเล็กๆนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเสียงให้ฟังกันนะคะ แล้วก็มาดูฟังก์ชันของเขาค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะคะเป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นนี้เลยนะคะ TADA Fancy 6 นะคะ ที่จริงแล้วมันจะมี Fancy 8 ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้เรานำมาเป็นของ Fancy 6 นะคะพี่ๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะต้องไปแกะกล่องดูข้างในกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ และหน้าตาของเขาจะเป็นแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันนะคะมิกเซอร์ TADA Fancy 6 รุ่นนี้นะคะ กล่องเขาจะมาแบบนี้นะคะพี่ๆนี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะคะ เขาจะติดสติกเกอร์ตรงนี้มาให้นะคะ ข้างในจะเป็นสีแดงค่ะ ถ้าเป็นตัวสีดำนะคะ สติกเกอร์ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกัน นี่นะคะด้านในก็จะมีโฟมสองข้างกันกระแทกให้ค่ะ อันนี้คือสายไฟนะคะ มีสายไฟมี คู่มือให้นะคะ เราจะดึงออกจากกล่อง นี่นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ เล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายต่อการพกพานะคะข้างในก็จะมีถุงพลาสติกให้อีกชั้นหนึ่งนี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านข้างขอบด้านข้างนี้เป็นสีแดงค่ะ รุ่นนี้ ด้านหลังนะคะ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะคะ เสียบปลั๊กไฟตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันหน้าเครื่องกันนะคะ ฟังก์ชันหน้าเครื่องของเขานะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เสียบ USB ได้นะคะ เอฟเฟกต์แท้ 99 โปรแกรมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นจอตัวเลขเอฟเฟกต์เป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็จะมี EQ ในตัวให้ด้วยนะคะ EQ 7 band นะคะสำหรับตรงนี้นะคะเป็นช่องสัญญาณช่องไมค์นะคะ 4 โมโน 1 สเตอร์ ตรงนี้จะเป็น รูเสียบหูฟังนะคะ ขาออกตรงนี้นะคะ LR นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม USB นะคะ ถ้าเราเสียบ USB เราต้องกดลงนะคะ คือใช้ USB ตรงนี้ไฟ Phantom 48 โวลต์นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกดนะคะ ปุ่มตรงนี้นะคะ ไฟ Phantom 48 โวลต์ใช้ในกรณีต่อไมค์คอนเดนเซอร์นะคะ ปุ่มนี้ สำหรับ ช่องสัญญาณไมค์ของเราจะเป็นแบบ Combo Jack นะคะ เสียบแจ็ค phone ก็ได้ XLR ก็ได้นะคะ ที่เป็นแจ็คแบบนี้จะเป็นแจ็ครุ่นใหม่นะคะพี่ๆ ตัวนี้นะคะ High Mid Low นะคะ อันนี้ Effect ค่ะ อันนี้ Volume ความดังนะคะ มาดูฝั่งนี้บ้าง สำหรับช่อง 5 ช่อง 6 นะคะ ปรับที่ High กับ Low แล้วก็ความดังตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตัวนี้นะคะสำหรับ ปรับหูฟังนะคะ อันนี้ Effect ค่ะ อันนี้ก็ Effect เหมือนกัน ตรงนี้คือความดังของ Effect มาดูใกล้ๆกันนะคะ นี่นะคะ คือหน้าตาชัดๆของเขานะคะ ของ TADA Fancy 6 นะคะ สำหรับฟังก์ชันหน้าเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้เดี๋ยวเราจะให้ช่างเราต่อให้นะคะ แล้วเรามาลองฟังเสียงกันนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะมิกเซอร์รุ่นนี้นะคะ TADA Fancy 6 นะคะ เราเปิดเพลงผ่านแฟลชไดรฟ์นะคะพี่ๆ ไปฟังกันค่ะ อันนี้เราต่อแค่ ข้างเดียวนะคะ พี่ๆไม่ได้ต่อสองข้างนะ ถ้าพี่ๆท่านไหนจะเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ โหมดนะคะ แล้วก็เลือกบลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้เลยนะคะ เพราะว่ามิกเซอร์รุ่นนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนจะเปิดเพลงผ่านโทรศัพท์นะคะ โดยใช้สายนะคะ ก็สามารถเสียบที่ช่องไมค์1ไมค์2ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็น้ำเสียงก็ประมาณนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้นะคะ เล็กๆ กระทัดรัดสวยนะคะ หน้าตาดีเลยล่ะค่ะสำหรับเอฟเฟกต์ของเขาก็มีถึง 99 โปรแกรมเลยนะคะ เวลาปรับเอฟเฟกต์นะคะ ให้หมุนตรงนี้นะคะ พี่ๆ พอหมุนไปเลขที่เราต้องการแล้วก็ให้กดลง1ครั้งนะคะ เขาก็จะหยุดที่เลขที่เราจะเลือกใช้งานนะคะ ปรับเอฟเฟกต์ตรงนี้ค่ะ อันนี้volume ความดังค่ะ โอเคค่ะ volume ความดังแยกซ้ายขวานะคะ ฟังก์ชันเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ฝากไว้ด้วยนะคะ มิกเซอร์ TADA Fancy 6 ค่ะ โอเค พอแล้ว ค่ะฝากพี่ๆชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับมิกเซอร์รุ่นนี้นะคะ TADA Fancy 6 นะคะ ที่มีเอฟเฟกต์แท้ในตัวนะคะ 99 โปรแกรมเลยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เสียบ USB ได้นะคะ มี EQ ในตัวด้วยนะคะ มิกเซอร์เล็กๆ กระทัดรัดใช้งานง่ายๆ สะดวกสบายแบบนี้นะคะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 2,400 บาทเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สั่งซื้อ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ID Line 0870123898 นะคะ หรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะคะ Facebook ชื่อว่าFacebook วันนิสามิวสิคนะคะ ราคานี้ราคาพิเศษเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะพี่ๆ โอเคค่ะ บ๊ายบาย